มนุษย์สนใจแต่ปัจจัยเพียงทางร่างกายสี่อย่างอย่างนี้ และรุนแรงยิ่งขึ้นทุกที จนผิดพลาด กลายเป็นไม่ใช่ปัจจัย ที่ใช้เป็นเครื่องบำรุงบำเรอกามารมณ์ไปเสีย ถ้าเราใช้สิ่งทั้งสี่นี้เพื่ออยู่รอดก็ไม่เป็นไรยังคงเรียกว่าปัจจัย แต่เดี๋ยวนี้เราใช้อาหารให้เป็นเหยื่ออร่อยอร่อย อาหารมื้อหนึ่งตั้งหมื่นบาทก็มีมันก็บ้า มันไม่ใช่อาหารมันก็กลายเป็นเหยื่อมันก็ไม่ใช่ปัจจัย เครื่องเกื้อกูลแต่มันกลายเป็นสิ่งทำลาย เครื่องนุ่งห่มก็เหมือนกันเราไม่ได้ใช้เพียงเป็นเครื่องนุ่งห่มกันหนาวกันลมกันแดดกันสัตว์รบกวน เราใช้เป็นเครื่องตกแต่งบำรุงบำเรอร่างกายยั่วกามารมณ์แก่กันและกัน อย่างนี้มันก็ไม่ใช่เครื่องนุ่งห่มไม่ใช่ปัจจัยมันกลายเป็นเหยื่อสำหรับล่อลวงกัน ที่อยู่อาศัยถ้าต้องการให้อยู่อาศัยเท่าที่อยู่อาศัยมันต้องเป็นที่อยู่อาศัยเป็นปัจจัย แต่ถ้าต้องการจะไว้อวดกันสร้างบ้านเหมือนวิมานแข่งเทวดาอย่างนี้ก็เป็นเรื่องบ้า มันไม่ใช่ปัจจัยแล้วมันเป็นเรื่องเหยื่อ ล่อหรือเครื่องอวด ความร่ำรวยอภินิหารกันเสียแล้วไม่ใช่ปัจจัยแล้ว ที่มายาแก้โรค ถ้าเราใช้เพื่อแก้โรคมันก็เป็นปัจจัย แต่ถ้าเราใช้เพื่อส่งเสริมกำลังเพื่อประโยชน์แก่กิเลสเช่นกามารมณ์เป็นต้น มันก็ไม่ใช่ยาแก้โรคแล้วมันเป็นยาพิษแล้ว ขอให้ระวังให้ดีเถอะว่าปัจจัยสี่นั่นมันยังทำผิดกันอยู่เหมือนกัน ของง่ายๆทางวัตถุก็ยังทำผิดกันอยู่เหมือนกัน แล้วจะไปทำถูกในสิ่งที่ลึกซึ้งได้อย่างไร ปัจจัยที่ลึกซึ้งคือปัจจัยฝ่ายจิต ฝ่ายวิญญาณ อาตมาอยากจะพูดอย่างท้าทายว่าท่านทั้งหลาย อาจจะยังไม่เคยได้ยินก็ได้คำว่าปัจจัยฝ่ายวิญญาณ เขาพูดกันแต่ปัจจัยสี่สำหรับชีวิตร่างกาย ไม่ได้พูดปัจจัยฝ่ายชีวิตที่เป็นวิญญาณ นั่นแหละทำให้ความเป็นมนุษย์นั่นมันไม่ถูกต้องมันไม่สมบูรณ์ มันยังร้อนระอุไปคือมันไม่ถูกต้องแล้ว ส่วนบุคคลก็ร้อนระอุไป ส่วนโลกทั้งโลกก็ร้อนระอุไปมนุษย์มีปัญหาเพราะไม่มีความถูกต้องในทางวิญญาณ